ทำไมไม่หนีแท็กถ้าเขาไม่ต่อสัญญาให้ หนีไปเลยไม่ต้องกลับมาบ้านหรอกบ้านเรากลับมาก็ไม่มีอะไรทำหาเงินที่นู่นแหละคนที่เขาอยากจะไปเขาก็อยากจะไป อยู่ที่นั่นแล้ว ไม่จำเป็นไม่ต้องกลับมา โดดแท็กไปเลย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้องทางเพจสนองวรรณษานักลาเงินว่านำนะครับเด้อขอเวลาเว้าอีกจักหน่อยนะครับเนาะจากวันที่จะลงงานนะครับผม กะก็ผมก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจของพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับเด้อที่ให้กำลังใจผมตลอดมาทั้ง YouTube ทั้งเพจนะครับเด้อ เพจสนองวรรณษานักล่าเงินวอนคอมเมนต์หลายแฮงบ่มีเวลาเลยนะครับบ่บ่มีเวลาไปตอบผมทำโอ ก็หลายคอมเมนต์ก็ถึงคนก็ทักมาถามพร้อมอ้ายเจ้าคือบ่ เจ้าบ่จำเป็นเจ้าบ่ต้องกลับมาบ้านดอกเดี๋ยวนี้ลำบากคัก ตั้งแต่พวกหนูก็อยากไปชวนเมียไปชวนผัวไปอยู่นี่ครับ เพราะว่าบ้านเฮาอยู่หากินลำบากว่าซั่น ก็ผมก็อยากบอกจั่งซี้นะครับว่าคือตอนนี้ผมยังมีวีซ่าอยู่ อิหยังสิเกิดก็บ่ทันบ่ทันรู้นะครับ ก็บ่ทันรู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดแต่ถ้าเขาบ่ต่อให้อีหลี ผมก็บ่รู้ว่าผมสิไปจั่งใดแหละแต่ว่าผมก็อยากรักษาสิทธิ์ของการมีวีซ่าไว้ นะครับซึ่งณตอนนี้อันนี้ต้องเว้าตามความเป็นจริงว่าณตอนนี้เกาหลีเขาก็ กวาดล้างกันคักนะครับเท่าที่ผมไปฟังคนที่เพิ่น ทำอ่าเรื่องดำเนินให้คนกลับบ้านนะครับมาดามที่เพิ่นทำอ่าเดินเรื่องคนกลับบ้านของผีน้อยเพิ่นกลับบ้านนะครับเพิ่นว่าจับกันทุกวันจับกันทุกเขต แล้วก็จับกันหนักกว่าทุกปีแล้วเขาคือแบบ คือเขาไปเอาเลยไปเอาถึงโรงงาน บางโรงงาน สี่สิบ ห้าสิบคนคือเขาไปดักเอาเลย ทั้งกะกลางวันกะกลางคืนเขาเอาอย่างเดียวเลยตอนนี้นะครับ ผมก็เลยว่า มันบ่คือสิบ่คุ้มดอกนะครับเพราะว่าคนที่เพิ่นอยู่ในสถานะนั้นเพิ่นก็พากันอยู่แบบ เดี๋ยวนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาเจ้าก็อยู่แบบหลบๆซ่อนๆอีหลีนะครับเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าอยู่กันลำบากพอสมควร เพราะฉะนั้นในในในตัวของผมเองผมก็แนะนำให้คนมาถูกต้องตามกฎหมายมาตลอด แล้วเกิดผมไปเป็นแบบนั้นเองซะละบัดนี้อันนี้ผมบ่ได้ตำหนิผู้ใดเด้อผมบ่ได้ว่าผู้ใดมามาแบบใดอันนี้บ่ได้ว่ากันนะครับแต่ว่า จะให้ผมไปไปอยู่ในสถานะแบบนั้นผมก็คงต้อง ต้องต้องคิดหนักมากมากเลยล่ะว่าซั่นเนาะครับเนาะ อ่าเพราะว่าวีซ่าผมมันเหลืออยู่ประมาณหนึ่งปีครึ่ง ถ้าเขาบ่ต่อให้ผมไปหางานผมก็ยังบ่รู้ว่าจะมีงานหรือเปล่า แต่ว่าอ้ายเพิ่นมีอ้ายเพิ่นก็ทักมาหาผมอยู่ว่า อืมแถวภาคใต้มีงานอยู่โอ้แต่ว่าไกลแรงอืมภาคใต้นะครับ งานโรงเหล็กโรงหยังนี่วีซ่าเหลือน้อยเพิ่นก็รับคือเก่าว่าซั่น แต่ความหมายคือว่าถ้านายจ้างเขาเซ็นให้ผมย้ายนี่ ก็ผมลูกพี่ก็จะพาผมไปนำคือตอนนี้งานผมก็หลายผมก็เฮ็ดอู่เฮ็ดอู่บักคักเลยเพราะว่าเขาจะมาเอาเครื่องไปแล้ว ลูกพี่ผมก็เลยต้องเร่งเอาม้วนเหล็กมาโอ้ยมาบักหลายให้ผมปั๊มผมก็เฮ็ดคนเดียวเทิงปั๊มเทิงมาเจาะเทิงมาตาบเกี่ยวเทิงเพ่นดิ่งงานบักหลายนึงให้ผมเฮ็ดอยู่คนเดียวผมบัดนี้เราก็เฮ็ดเครื่องเฮ็ดหยังเรานี่เอเล่แล้วเราก็อยากเคลียร์งานเคลียร์หยังเราคือกันจังซี่นะนะครับ นะครับก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังสิล่ะว่าการที่สิโดดแท็กนี่ มันมัน มันต้องคิดเยอะๆเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันบ่ปลอดภัยสำหรับคนแรงงานไทยในเกาหลีเฮานะครับผู้ใดอยู่จังไดก็ให้ขอให้อยู่รอดปลอดภัยก็แล้วกัน ผมก็บ่อยากเว้าหลายนะครับเรื่องนี้เพราะมัน เดี๋ยวสิหาว่ามาด่ามาผม แบบนั้นแบบนี้นะครับ นะโดยส่วนตัวผม มันก็ยังบ่ทันถึงขนาดนั้นคือตอนตอนนี้รู้แล้วล่ะว่าเขาจะขายเครื่องแล้วขายเครื่องนี้แล้วก็ขายเครื่องใหญ่ออกพร้อม แล้วถ้าว่ามีเครื่องก็บ่เฮ็ดงานบ่ได้ นั่นก็เป็นเรื่องอนาคตมันเปลี่ยนไปได้ทุกอย่างนายจ้างเขาอาจจะเลี้ยงผมไว้หรือเปล่าผมก็ยังบ่รู้ นะครับแต่ถ้าจะให้ผมโดดนี้ ผมก็ยัง ยังบ่ทันคิดว่าจะโดดนะครับอ่าอันนี้เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเด้อเพราะว่าตอนนี้นี่ อ่ามันก็หนักอยู่เขาเจ้าก็เอาจริงแล้วนะเรื่องตมนะครับนะ มื้อนี้ก็มีแค่นี้ผมสิลง เอช โอ แล้วแต่ว่ามีเวลาผมจะไปไล่ตอบคอมเมนต์คนก็กำลังเบิ่งหลายนะครับผม ขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจนะครับเด้อที่ให้กำลังใจผมตลอดมา ทั้ง TikTok ทั้งเพจสนองวรรณษานักล่าเงินวอนทั้ง YouTube พร้อมนะครับ ผมสิเฮ็ดโอแล้ว นี่ล่ะคือเว้าสู่พี่น้องฟังล่ะ ติดตามกันวันต่อวันลุ้นกันวันต่อวัน ลูกชายก็สิมาผู้พ่อก็ยังบ่ทันรู้เลยว่า สิไปจั่งใดนะครับขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมตลอดมาเลยครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับฟ้าวเฮ็ดโอครับผม